ต้องโดดว่ะ แย่แล้ว โอ้ไม่
We're rising, we're falling, we make it through. We're climbing, we're soaring.
เอาละครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นนะ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ARK Survival กันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็น part ที่ 3 แล้วนะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการจับเจ้า T-Rex นะครับ มาอยู่ในครอบครัวเรากันนั่นเองนะทุกคน ก็ผมเนี่ยมีเลเวลมากพอที่จะ craft เจ้าอานได้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยหลังจากแบบว่าที่ปิดคลิป part 2ไปเนี่ย ผมนั่งฟาร์มอย่างหนักแล้วทุกคนก็เนี่ย มีชุดเหล็กมีอะไรเหล็กใช้หมดแล้วตอนนี้ คือจะบอกว่า อยู่นิ่งๆกันก่อนนะ คือเหล็กเราเนี่ยมีแบบว่าล้นหลามมากแล้วตอนนี้
Wow.
ที่ยังไม่ได้แบบว่าเผาก็มีอีกนะ อยู่ในพวกนี้แหละ เอาหายไปไหนหมดวะโอ้โถเอ้ยลืมเหรอ นี่นะครับ เรามีเหล็กแบบว่าล้นเหลือมากตอนนี้ เดี๋ยวว่าผมเนี่ยจะไปจับเจ้าทีเล็กมาก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะจับกันได้หรือไม่ เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์นิดนึงฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่าดึกมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาฟาร์มเจ้าเบอร์รี่ดำกันก่อนฮะ แล้วเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเราค่อยไปจับเจ้าทีเล็กกันนะครับผม อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมบินมาอีกเกาะหนึ่งนะครับ บ้านผมเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เห็นอะไรนั่นไหมครับ ข้างหน้าเราเป็นเจ้าทีเล็กฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะจอดไอ้เจ้า Angry Bird ไว้ตรงนี้นะ แล้วเราก็เฮ้ยกูว่าไม่ต้องจับละ ไปรักษาแผลก่อน ไม่ มันจะไม่สลบอีกแล้วตอนนี้ เหมือนมันจะอ่อนแรงหรือเปล่า สลบได้แล้วมั้ง เฮ้ยเหมือนมันจะหนี มันจะหนีแล้ว มันจะหนีแล้ว เรียบร้อยฮะ
Nice.
โอ้โห หนักเอาเรื่องเลย น้องใกล้ตายแล้วฮะ เราก็ใกล้ตายเหมือนกันนะตอนนี้ เฮ้ย มันกัดเนื้อไดโนเสาร์ โบงเขาโบงเขาให้ โบงเขาให้ ไดโนเสาร์ผมตาย โอ้ไม่ ทีเล็ก โอ้ไม่เดี๋ยวพวกมึงโดนกูแน่ วอนเหรอมึงเอาวอนเหรอ วอนเหรอวอนเหรอกัด T-Rex กูตายเลยกัด T-Rex กูตายเลยมายาวอีกตัวใช่ไหมมึงเข้ามามึงเข้ามา ใส่กระสุนกัน เอาไงวะ มึงเอาไง ขอโทษนะ โอ้ขอไปอยู่ในปากได้ไหม ว้า ถ้ามันงับขึ้นมาทำไงวะเนี่ย ไม่นะเฮ้ยเสียดายว่ะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปเลยก่อนนี้อาจจะมีอีกก็ได้เดี๋ยวผมไปดูก่อนฮะโอเคทุกคนครับ ทุกคนเห็นไอ้ตัว ที่มันเป็น skeleton ข้างหน้าเราไหมครับผม แล้วหันไปมองที่เลือดของเจ้า Angry Bird สิ โหมันลอกกอผมแตกเลยอะแล้วคือ จะเอาหน้าที่ไหนไปจับเจ้า T-Rex วะเนี่ยโอ้โห แม่งเล่นซะผมแบบว่าอุ้ยตอนนี้แรงหมดแล้วเหนื่อย จอดพักได้ไหมเนี่ยแย่แล้วทุกคนโอเจ ผมว่าจะเอาน้องไปเก็บที่บ้านก่อนแล้วก็ไปพักฟื้นกันหน่อยฮะ หรือเราจะจับได้วะผมว่าจับไม่ได้หรอก มันฝืนเกินไปตอนนี้น้องเหนื่อยมากฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใช้เวลานานมากในการรีเลือดฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่ภูเขาที่ผมไปขุดเจ้าแร่เหล็กนะครับแล้วเราจะไปจับเจ้า T-Rex กันตอนตรงนั้นเลยคือมันมีอยู่เยอะๆเลยผมเห็นอยู่โอเค ตอนนี้เราก็ปล่อยเจ้า Angry Bird อยู่ตรงนู้นไม่ใช่มันคือนกอ้วน เรียกผิดคน โอเค หุย มันมีนั่นว่ะแย่ละ เฮ้ย ต้องโดดว่ะ แย่แล้วโอ้ไม่ มา กูไม่ไหวแล้วมันรอบที่3แล้วนะเฮ้ยกูจะจับได้ไหมดิวันนี้ โอ้ยตายแล้วทุกคน มา เราว่าจะเล็งตัวสีขาวอะ ใครมายุ่งกับกูนี่โดนลูกซองนะมากันเลย มาก่อนเลย อาเจนทวิต จะล้างบางนายเว้ย โหทีเล็ก2ตัวเลยว่ะทุกคนเอาไงดีวะ สีขาวน่าจับมากแต่ มาสิมาสิ วิ่ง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  สลับกระสุนกันสลับกระสุน โอเค ตอนนี้ดอกยาสลบอยู่ในมือเราแล้วฮะ อุ้ยมา2ตัวว่ะ โอ้ยวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โดนลุมโดนลุม ว้าโดนลุม สลบสักทีเด้อ อีกตัวนึงหายไปแล้วหนีแล้วหนีแล้ว สลบไหม โอ้โหตายโดนในตัวนี้ โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย ยาสลบมี11นัด ขวดเนื้อรอมันตีกันก่อนก็ได้อะตอนเนี้ย ตีกันเข้าไปลูกเอา เดี๋ยวป๊าป๊าจะรอนะ มามึงมามึงมามึงมาเลย คำรามเหรอ ขู่เหรอ มาสิมาสิ เฮ้ย โอ้ยิงไม่โดนเลย มาดิสูมาดิสูมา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 12นัดพอไหมวะ แย่แล้วทุกคน ผมว่า12นัดแม่งไม่พอแน่เลย เฮ้ยตัวกิ้งอยากจับอ่ะ เอาตีเล็กให้รอดก่อนตอนนี้ อุ้ยโดนง่ำโดนง่ำ กระสุนใส่ช้ามากเลยอ่ะเฮ้ยจะตายแล้ว โอ้ไม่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  สลบสักทีเด้อสลบสลบสลบ คำรามไปก่อน หนึ่งนัดสุดท้าย แย่แล้วมันจะสลบไหมอ่ะ ต้องรอต้องรอต้องรอ รอดอกยาสลบทำงานนะอาจจะสลบก็ได้ตอนนี้ สลบเจอรออยู่ ผมไม่มียาสลบแล้วอ่ะเฮ้ย คาบได้คาบได้เดี๋ยวนะ สลบไหมอ่ะ เดี๋ยวมันไปตีตัวอื่นต่อเนี่ยนะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงกำลังจะโดนฆ่านะเพื่อนเอา32ไปเลยอะ หมั่นไส้ มันไปไหนแล้ววะ นกอ้วนจะโดนกัด กูเนี่ยโดนกัด อุ้ยครับของไม่เสร็จ เฮ้ยมันหนีมันหนี สลบเธอจะไม่สลบอีกอะ เออสลบแล้วครับ แย่แล้ว เวลอะไรวะ เวล12เองนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมใช้ยาสลบไปแล้วอะ แย่แล้ว ต้องรอค่าหิวมันขึ้น เดี๋ยวผมต้องกลับไปเอายาสลบก่อนนะทุกคนเพราะว่า ไม่ได้เอายาสลบมา โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาแค่5อันเองนะไม่รู้ว่าจะเอ้ย25อันไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าตอนนี้คือตื่นเต้นมากแล้วก็ เหนื่อยมากฮะตอนนี้ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วไม่อยากตาย โอเคฮะเดี๋ยวเรา รอเจ้าตัวนี้หิวก่อนนะแล้วเราค่อยยัดอาหารถูกไหมต้องคอยยัดยาสลบไปเรื่อยๆฮะให้ค่าหิวมันเพิ่ม เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยผมว่าจะไปจับไอ้เจ้าตัวกิ้งนี่ด้วยอยากได้ ตายยัง สลบยัง หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว โอเคฮะสลบแล้วครับผม
Easy!
ยาสลบเราก็ไม่มีอะผมว่าไม่จำเป็นหรอกมั้ง ตัวแค่นี้เนี่ยใช้เบอร์รี่จับน่าจะได้ใช่ไหม โอเคเราใช้เบอร์รี่จับได้แต่เรารอค่าความหิวเพิ่มขึ้นฮะ โอเคเราจะว่าจะควบ2ตัวไปเลย โอ้ยตื่นเต้นมากตอนนี้ก็คอยยัดยาสลบให้เจ้าทีเล็กอยู่ฮะ เพื่อที่แบบว่าให้ความหิวมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ให้มันตื่นมาอาละวาดได้นะครับผม โอเคส่วนในเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ ยังไม่ไปถึงไหนเลยฮะ เรารอเลยฮะตอนนี้ตื่นเต้นมากฮะ ในระหว่างที่เรารอเจ้าพวกนั้นตื่นเนี่ยเราก็มาครับอานให้เจ้า ตัวหมุนนะเราจะเรียกว่าตัวหมุน โอเคฮะเราได้มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพวกมันกันก่อนดีกว่าฮะตอนนี้น่าจะตื่นกันหมดแล้วมั้ง เอาละครับทุกคนตอนนี้ เจ้าตัวกิ้งก็ตื่นเรียบร้อยแล้วจะชื่อว่ากิ้งนะ กิ้ง <laughs> เอ้ยตื่นมาแล้วน้องเวล5เอง ไม่เป็นไรอะเวล5ก็อยู่ได้ ไหนตัวนี้เนี่ยผมว่าจะไปฟาร์มพวกแร่เหล็กได้แต่ว่าผมมีอยู่แล้วนะ ผมเอามันมาเพื่อกิ้ง กิ้งกิ้งโอ้ย กิ้งแล้วก็ตดด้วย ขี้โอเค ให้น้องอยู่พักผ่อนกันนะ เรารอเจ้าทีเล็กเนี่ยตอนนี้ ค่าความหิวเนี่ยลดไปเกือบ500แล้วครับ ยาสลบเนี่ยก็เริ่มลดลงเรียบร้อยแล้วตอนนี้กลับบ้านไปเมื่อกี้ไม่ได้เอามาด้วยเอาเฮ้ยแล้วไอ้น้องกิ้งเข้าไปอยู่ในตัวของทีเล็กได้ไงเนี่ยออกมาโอ้โหแล้วออกมาไม่ได้เลย โอ้ยตายแล้วต้องรอทีเล็กตื่นนะโดนทีเล็กทำอยู่ตอนนี้ ออกมาไม่ได้เข้าไปทำไม ซนเหรอเราอะฮะเข้าไปทำไม โอเคเดี๋ยวเรา รออีกสัก 20-30 นาทีฮะ โอเคฮะตอนนี้ก็ค่าหิวเนี่ยลดไปประมาณ 2,000 ได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะยัดเนื้อเข้าไปเลย ดูซิว่ามันจะกินขึ้นมาเท่าไหร่ โอ้โหกินเอากินเอาเลย อือหือ อือหือ เฮ้ยผมว่าได้ว่ะ เฮ้ยได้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  ได้แล้ว ไอตีแล้วกันนะมันจะชื่อไอตี เอ้ยเราได้ไอตีมาขี่แล้วเนี่ย โอเคเราจะใส่อานให้มันก่อนเลยมันจะเป็นเพศเมียนะแต่เราจะชื่อว่าไอตี แล้วตอนนี้เนี่ยมันใกล้ตายแล้วด้วยทุกคน ว้าว อย่าเพิ่งห้าวว่าตอนนี้ โอเคฮะเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่พาน้องตีกับ ไอ้นี่ชื่ออะไรน้องกิ้งนะ เดี๋ยวพาตีกิ้งเนี่ยกลับบ้านกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกัน โอเคฮะตอนนี้เราก็กลับมาบ้านเรียบร้อยฮะอย่างปลอดภัยไม่มีอะไร โอเคฮะตอนนี้เราก็ได้ครอบครัวไดโนเสาร์ที่โคตรเยอะตอนนี้ มีเจ้าแรปเตอร์ <laughs> แต่กูเล็งทีเล็ก เราจะมีทีเล็กฮะแล้วก็มีน้องกิ้งฮะ แองกี้เบิร์ด แล้วก็ นกอ้วน ไอปองฮะ กับไอตุ๋ยแล้วก็ไอ้นี่ชื่ออะไรไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วดูชื่อกัน โดควย โดควยอยู่ตรงนี้โดควยโอเคไอ้นี่ชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ ไอตัวนี้ไม่ได้มีชื่อนะโอเคเดี๋ยวเรา ไปทำอะไรกันดีปะไปสร้างบ้านกันดีกว่าเฮ้ยแม่งขี้